สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยเลขมงคลของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ แล้วก็บวกด้วยงานนะคะนิดนึง มังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่หมอก็ทั้งพูดด้วยนะคะ แล้วก็พิมพ์บอกด้วย แล้วก็ดวงที่วางอยู่ตรงนี้มันนะคะ มันเป็นดวงโดยรวมเนาะ ดวงทั่วๆไป หมอไม่ได้ไปเจาะจงถึงใครนะคะ ถ้าอย่างนั้นคงไม่ตรงกับทุกคน ดูเป็นแนวทางนะคะ ไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย ถ้าพูดถึงความรักมารับชมรับฟังกันเลยนะคะ ชาวมังกรนะคะ อันก่อนอื่นนะหมอบอกเลยว่า ถ้าคุณมีปัญหาที่แย่ๆมาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเคยเสียใจอะไรมานะคะ เคยสับสนหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ได้ดั่งใจนะคะ เหมือนมันปิดหูปิดตาเราไว้ ตอนนี้มันจะมีแสงสว่างนะเพื่อนๆตรงนี้นะ มาดูกัน คุณเด่นมากเลยหมอพูดนะคะ มันเด่นก่อนนะงาน บางท่านนะคะ ถ้าคุณตกงานอยู่นะคะ หรือบางคนคิดจะเปลี่ยนงาน หนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่ คุณเห็นไหมคะ หนึ่งไม้เท้า เป็นหนึ่งก็จริงแต่มันผลิใบ ถ้าท่านท่านไหนที่โสด มีเกณฑ์ได้พบความรักนะคะ ดูสองถ้วยขึ้นมาเนาะ นะคะ แต่ถ้างานนะคะ คุณจะมีคนที่อุปถัมภ์ค้ำจุนคุณช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ The Empress คือความสมบูรณ์ การได้รับชัยชนะนะคะ ไพ่ตรงนี้เนาะ ได้สิ่งดีๆเข้ามา มีคนอุปถัมภ์ Emperor ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือเกื้อกูล ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะ นะคะ The World กับ The Chariot ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ บางท่านอาจจะรอเดินทางต่างประเทศหรือเปล่า ก็มีโอกาสไม่ว่าจะรอนะคะ ไปเรียนหรือเกี่ยวกับงานก็จะก็ตามนะคะ มีโอกาสเดินทางไกลต่างประเทศหรือมีคนเดินทางมาเจอเรานะ ถ้าคุณไม่ได้เดินทางไป มีคนเดินทางมา ไพ่สลับกันแบบนี้ ท่านไหนที่โสดนะคะ หมอพูดเลยนะ หนึ่งถ้วยขึ้นมา อ่า หนึ่งเหรียญ หนึ่งไม้เท้าพูดแล้วนะ หนึ่งอาจจะเจอทางสายงาน หรือเจอกันในกลุ่มญาติพี่น้องนะคะ ตรงนี้นะ คุณจะได้รับความรักความอบอุ่นกับคนคนนี้ ถ้าท่านไหนที่เจอแล้วจะมีความอบอุ่นขึ้นนะคะ ตรงนี้ New Love นะคะ ไพ่นางฟ้าบอกแล้วนะคะ ความรักครั้งใหม่ แล้วไพ่ลี รีคอนหมายถึงสิ่งเก่าๆจะกลับมา อาจจะเป็นคู่จากอดีตชาติหรือคนที่เคยห่างหายก็ได้นะคะ ไพ่ Calling ไพ่แห่งการอธิษฐานขอพร ทุกๆสิ่งทุกอย่างที่คุณสร้างบุญกุศลมานะคะ ในสิ่งที่เราขอพรในด้านที่ดีงามจะบังเกิดกับเรานะคะ หรือคุณมีคนเนี่ยค่ะ แองเจิลนางฟ้าคอยช่วยเหลือเกื้อกูล ถ้วยก็คืออารมณ์ความรู้สึกก็คือความรัก หมอมินว่าเห็นไหมคะ มีคนที่จริงใจคุณจนล้นออกมาเรียนก็คือความมั่นคง คนคนนี้คบกับคุณ support ทางด้านความรู้สึกแก่กันและกันคือใช่แล้วค่ะ เหรียญก็คือการเงินการทองหรือความมั่นคง หมอว่าเขาจะเห็นคุณเห็นค่าของคุณ นะคะในความรักความสัมพันธ์ นะคะช่วงนี้อาจจะปิ๊งปังเด็กก็ได้นะบางท่านมีคนอายุน้อยเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้เรารู้สึก นะคะมีความสุขบางบางสิ่งบางอย่างนะคะตรงนี้นะสองถ้วยคุณก็คงมีใจให้กับเขา นะคะบางคนอาจจะเจอทางสายงานหมอบอกไปแล้วบางคนเจอคนอายุน้อยบางท่านอาจจะเจอคนที่เขาเดินทางบ่อย นะคะไม่ว่าเดินทางใกล้ไกลหรือทำงานเกี่ยวกับรถหรือเกี่ยวกับการขนส่งการเดินทาง นะคะ Emperor อาจจะเป็นคนที่อยู่ในองค์กรต่างประเทศต่างชาติถ้าเป็นคนไทยเราก็เป็นทหารตำรวจนายพลนายพันหรือเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะหรือหน้าที่การงานเขาโตนะไพ่ตีคู่ออกมาเลยนะคะหมอขอจับคู่ให้นะ ไพ่ ราชาคู่กับไพ่จักรพรรดินีเป็นคู่ควรที่คุณควรที่จะได้เจอกันนะคะเป็นเป็นพรหมลิขิตหรือไม่ก็โชคชะตานะคะที่พวกคุณมาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นในความรักความสัมพันธ์มีการมองในทิศทางเดียวกัน นะคะแต่ถ้าท่านไหนที่มีปัญหานะคะหมอบอกก่อนนะ เคยเจ็บและเสียใจบางสิ่งบางอย่างคนเก่าคิดถึงคุณอะหกถ้วย อันนี้แล้วแต่คุณเลยนะเพราะเดอะเวิลด์ที่ผ่านมาอาจจะจบบางสิ่งบางอย่างหรือห่างมาแล้ว หมอขอบอกธาตุก่อนนะบางคนอาจจะดีลกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ คนไทยที่ไปทำงานในองค์กรต่างประเทศก็ได้อยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกตรงนี้แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรกรกฎลัคนากรกฎ มาดูกันที่ผ่านมา The Judgment นะคะไพ่ Judgment คือการหลุดพ้นจากห่วงวิบากบางอย่างนะคะใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่มันต้องจบไปนะคะชาวราศีมังกรอะไรที่มันยุ่งยากจุกจิกกวนใจเรามันถึงเวลาแล้วที่เทพเจ้ากาเบียนนะคะเป่าแต่คือการจบปัญหาบางอย่างคุณจะได้เริ่มต้นหรือเคลียร์ พลังงานที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตเรานะคะ หนึ่งเหรียญนะคะได้โอกาสดีนะะขอดูอดีตที่ผ่านมานั้นความรักนิดนึงนะคะ หนึ่งถ้วย ห้าดาบเดทพิจิก นะคะแล้วก็แปดถ้วยไพ่ใต้สำหรับ The Moon ที่ผ่านมา The Moon ชาวมีนลัคนามีนที่ผ่านมาเราเคยดำดิ่งกับความรู้สึกเศร้าสะเทือนใจนะคะ เราฟุ้งซ่านหรือเราความรักทำให้เราเจ็บปวดและเสียใจนะคะเพื่อนๆตรงนี้เนาะแทบจะเกือบเป็นซึมเศร้าเลยก็ว่าได้นะคะ ที่ผ่านมาบางคนเจอความรักที่ไม่ชัดเจน ความรักที่มันดำมืดไม่รู้จะไปทางไหนคุณอยากจะมูฟออกมาในสิ่งที่มันว่างเปล่าในสิ่งที่ไม่เติมเต็มคุณใช้เวลากับตรงนี้มาเยอะแล้วนะคะมันไม่เติมเต็มบางคนอาจจะเป็นความรักที่อยู่ไกลทำให้ความสัมพันธ์มันรู้สึกว่ามันจืดชืดมันมันไม่ได้รับความเติมเต็มนะคะ คบหรือคุยกันรู้สึกดีแรกๆแต่นานๆไปมันไม่สามารถไปต่อได้ก็มีหรือบางคนมันไม่ชัดเจนคุณก็อยากถอยออกมาบางคนก็ไปดึงความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา หมอมินว่าคุณตัดสินใจแล้วคุณเคลียร์พลังงานเดิมๆอยากได้อะไรที่มันชัดเจนอยากจะหลุดจากตรงนี้ บางคู่บางกรณีเป็นความรักที่ มีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจขัดแย้งกันนะคะนิ่งเงียบปิดกั้นมีกำแพงหรือเรา บล็อกนะคะหรือมีคนที่ปิดกั้นกันกันไปนะคะตรงนี้นะ เออนะมาดูกัน ปัจจุบัน คนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยนะคะหรือคนที่เป็นประเด็นเนี่ยแหละอาชาวราศีมังกรเป็นยังไงบ้าง นะคะ บางครอบครัวหมอว่ามันยังดีอยู่นะบางคนเจอความรักที่ดีด้วยในนี้ขึ้นมา The World นะคะขึ้นมา สามเหรียญ จัติกชาวตุลลัคนาตุล Hermit กันลัคนากัน King ถือถ้วยนะคะธาตุน้ำเนาะกรกฎมีนพิจิก แล้วก็ธาตุลมตุลกุมเมถุน เด็กถือถ้วย ห้าถ้วย หนึ่งไม้เท้า หนึ่งดาบนะคะหนึ่งเหรียญ สี่ไม้เท้าเนาะอาไพ่ใต้สำรับสิบถ้วยนะคะ ขอคนที่มีประเด็นก่อนนะคะ คนที่มีประเด็นถ้าคุณไปเจอใครที่ไม่ชัดเจนเพราะว่าเขามีคนของเขาแล้วก็ปล่อยไปเนาะหมอมินว่าคุณจะได้พบเจอความรักที่ใช่สำหรับเราแต่บางคู่ถ้าคุณนี่แหละค่ะเป็นแฟนเป็นสถานะ ตัวจริงมาก่อนหมอว่าคนคนนี้เขาเสียดายนะเขาคิดถึงคุณก้มหน้าเศร้าเนี่ยยังคิดถึง นะอยากจะคุยอยากจะเคลียร์หรือบางสิ่งบางอย่างตัดสินใจแล้วว่าคุณก็คือนั่นแหละคุณคือใช่ที่สุดแล้ว นะตรงนี้นะคะ แต่ถ้าโสดหมอมินว่าคุณมีเกณฑ์ได้พบรักจากการ นะจากการเริ่มต้นที่งานก็ได้นะคะ หรือเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณได้ด้วยเป็นคนที่ให้คุณให้ค่าคุณเป็นคนที่มั่นคงคบกันนะคะเป็นคนที่เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันเป็นความรักความเข้าใจบางคนก็จะเจอพ่อม่ายคิงถือดาบเนี่ยเป็นคนที่พร้อมที่จะ มันเหมือนเขาเป็นคนที่ชัดเจนนะพูดน้อยนะคะตรงนี้นะแต่แต่แบบคุยแล้วมันต้องชัดเจนนะคะ อ่ามาดูกัน คนที่คบคนที่คุณคุยเป็นยังไงบ้างในความคิดที่มีต่อคุณหรือคนที่มีประเด็นนะคะเขาคิดยังไงบ้าง ไนท์ถือไม้เท้าใบแรกเลย The Empress The Emperor นั่นไงตีคู่มาแล้วนะคะหนึ่งไม้เท้า Justice The Wheel นะคะไนท์ถือถ้วย เด็กถือดาบนะคะมีคนส่องคุณอยู่เนาะ อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณยังถามข่าวเรื่องคุณอะไรประมาณนั้นนะคะ หกไม้เท้า อ่ะ Strength นะคะออกมาแล้วสิงห์ลัคนาสิงห์แล้วก็ Judgment แล้วก็มีสี่ไม้เท้า อันนี้หมออ่านตามไพ่นะนะคะ คนที่คุณห่างหายหรือจบอะไรบางอย่างก็ได้นะคะหมอว่าเห็นไหมหกถ้วย มีคนที่คิดถึงคุณใจลึกๆอยากง้อคุณนะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ๆนะคะตรงนี้อยากให้คุณปลดบล็อกก็ได้หรือ เปิดอกคุยกันถ้ามันมีปัญหาหรือบางคนอยากรื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆกับคุณนะคะคนที่ห่างไปเงียบไปนิ่งไปคนเดิมๆอะไรก็ตาม นะคะตรงนี้นะ อยากกลับมาเดินหน้าใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งมาคุยกันมาเริ่มต้นใหม่ นะคะ แต่ถ้าโสดเนี่ยหมอบอกเลยหรือคุณกำลังคุยอยู่สมมตินะคะคุณถ้าคุณบอกเออหมอหนูกำลังคุยอยู่แปลว่าหนูโสดแล้วคือถ้าความสัมพันธ์ไหนยังไม่ได้ชัดเจนหมอในหมวดของหมอคือมีคนคุยนะคะก็คือโสดนั่นแหละอ่ะง่ายๆเนาะ นะคะมันจะเริ่มพัฒนาขึ้นถ้าคุณคุยกับใครอยู่เขาจะเริ่มชัดเจนแล้วว่าเอ๊ะ นะคะเขาอยากเดินหน้ากับคุณเห็นไหมคะ อยากเดินหน้าเช่นเขารู้สึกว่าเอ้ยคุยกับคุณนะคะเริ่มต้นก็คือรู้สึกดีอ่ะพอคุยไปสักพักเริ่มรู้สึกว่าเออนะคะคุณนี่แหละคือใช่แล้ว รู้สึกว่าเออมันเป็นพรหมลิขิตนะคะทำให้ขีดเขียนหรือใช่สำหรับเขาเขาอยากรู้จักคุณมากขึ้นอยากเดินหน้าคบกับคุณแต่มีเป้าหมายนะคะตรงนี้เป้าหมายมั่นคงนั่นแหละนะคะเนี่ยหมอมินว่าคุณจะได้เจอใครสักคนที่คุณรู้สึกอบอุ่นใจคนที่เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา นะคะถ้าท่านไหนโสดมีโอกาสได้พบ คนรู้ใจคนที่ใช่สำหรับคุณเดินหน้าถ้าท่านไหนที่คุยอยู่แล้วมีโอกาสพัฒนามากกว่าเดิมยังงงนะคะหมอพูดชัดเลยนะคะตรงนี้แต่คงไม่ตรงกับทุกคนนั่นแหละอันนี้นะคะอยากให้เข้าใจ <laughs> นะคะท่านไหนที่เคยเป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัวหรือคบกันมาสักพักมีคนอยากกลับมาคุยกับคุณใหม่ นะคะ อ่ะมาดูหมอขอสับไพ่ให้คนที่โสดก่อนนะความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาไหมหรือคนคุยอยู่เนี่ยพัฒนามากน้อยแค่ไหนนะคะในความสัมพันธ์เพราะอ่านความคิดเขาไปแล้วตะกี้ ไพ่เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปรอเดือนกันยานะคะจะมีอิทธิพลตั้งแต่หมอมินลงคลิปเลยนะ อ่ะสิบถ้วยใบแรกนะคะ ไนท์ถือถ้วย Magician ว้าวสองถ้วยคนโสด นะคะหกไม้เท้าวิว Emperor นะคะ The World Strength อ่าไพ่ใต้สำรับหนึ่งถ้วย นะคะ สำหรับโสดแน่นอนราคาหมอมินบอกเลยเห็นไหมคะนางฟ้าขึ้นมาว่า New Love รักครั้งใหม่ นะคะ คนที่คุณเคยอธิษฐานขอพรตามกันมาคือความหมายอย่างนี้ค่ะ เราเป็นชาวพุทธนะคะมาเป็นความเชื่อก็ได้เนาะเราสร้างบุญกับใครมาเราก็อธิษฐานตามกันมานะคะตรงนี้เนาะรู้ว่าอยากนะคะไพ่เนี่ยมันหมายถึงว่าเคยสร้างบุญเกื้อหนุนกันมานะคะสร้างมากสร้างน้อยก็ได้เจอแต่สิ่งที่เนี่ยหมออยากแนะนำคุณคือถ้าเจอแล้วมันสร้างบุญวาสนาต่อกันไปบุญจะได้ก่อนนะคะเขาเรียกว่าต่อเนื่องกันนะคะ Reconciliation ก็คือสิ่งเก่าๆจะวนกลับมาอาจจะเป็นคนจากอดีตชาตินะคะ อันนี้อาค่ะ calling นะคะ ไพ่ตัวนี้เนาะ อ่ะมาดูกัน การเริ่มต้นใหม่นะของคนที่คุณถูกชะตาถูกใจ เป็นเพราะโชคชะตานำพา คุณจะได้รับความรักความอบอุ่นกับคนนี้ความสัมพันธ์มันจะเดินหน้าคุยกันได้ทุกวันแต่มีเป้าหมายนะเป็นความรักแบบคนรู้ใจแบบเข้าใจ The World นะคะ เป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะคะ หมอมินบอกเลย ค่อยๆเป็นไปตามธรรมชาติเนาะอย่าบังคับกันนะคะ อย่าบังคับ คะคานกันเช่นเออคุณต้องทักมาตอนเที่ยง คุณต้องตอบฉันตอนเที่ยงนะเผื่อเขาทำอะไรอยู่ หมายถึงว่า ธรรมชาติคือนะคะ ก็คือการการคุยกันแบบปกติไม่ต้องบังคับต้องคุยเวลานั้นเวลานี้นะคะ มันจะเป็นไปแบบธรรมชาติมันใช่มันก็คือใช่อ่ะ นะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมา อ่ะขอดูคนที่มีประเด็นนิดนึง คนที่มีประเด็นนะคะ The Chariot มีใครจะเดินทางไหมนะคะ ช่วงนี้ เดินทางมาเจอคุณ หรือคุณจะเดินทางไปเจอใคร อ่า โอ้นะคะ ถ้าคนมีประเด็นหมอมินว่ามังกรเนี่ยเริ่มเจ็บนะคะ ที่ผ่านมาเหนื่อยเนาะเจ็บหนักอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้แปลว่าเราอยากโสดนะคะ เหมือนเหมือนเราไม่คาดหวังกับความรักเท่าไหร่ก็คือถ้ามีก็ธรรมชาติมีไป แต่ถ้าไม่ใช่ฉันขอโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความร่ำรวยก่อนนะคะ <laughs> ตรงนี้ The Empress เนาะนะคะ Hierophant นะคะพฤษภลัคนาพฤษภช่วงนี้ชอบไหว้พระทำบุญนะคะ หมอมินว่าสวดมนต์นิดนึงนะคะ Strength Wheel หกไม้เท้า King ถ้วยนะคะ สิบถ้วย The World สิบเหรียญ อ่านะคะ ตรงนี้ The Fool ความรักของบางคนนะคะ หมอมินบอกเลยว่าถ้าท่านไหนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ดีอยู่นะ นะเพอเพอคุณอาจจะ มีน้องด้วยนะคะ หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย อาจจะมีลูกหลานบริวารมาวิ่งเล่นในครอบครัวให้อบอุ่นกว่าเดิม ความสัมพันธ์ยังเป็นไปด้วยความราบรื่นนะคะ อาจจะทำงาน อาจจะทำด้วยกันบางท่านนะคะ หรือบางคนความรักอาจจะทำแต่งานเยอะใส่ใจกันนิดนึงนะคะ แล้วหมอมินว่ามีคนเดิมๆที่จะวนกลับมาขอโอกาสคุณ มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าจะเอายังไงคนที่จบกับคุณไปนะคะ แต่ตัวคุณไม่ได้คาดหวังกับคนนี้แล้วคุณอาจจะเหนื่อยหรืออะไรมาเยอะก็ได้นะคะ คุณเลยรู้สึกว่า เออไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อ่ะ ปล่อยไป นะคะ ชิวๆแล้วตอนนี้นะคะ ไม่ได้คาดหวังกับใคร ไม่ได้รอใครมากมาย อ่ะ ทีนี้หมอขอดูเลขอาการงานการเงินนิดนึง การงานการเงินนิดนึงของมังกรนะคะ สีไม้เท้า งานราชการ รัฐวิสาหกิจนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ เริ่มมั่นคงขึ้น คือนะคะ หมอบอกนิดนึงเนาะ บางคนก็เป็นคนขวางโลกเนาะ มาคอมเมนต์ มีทุกงานเลยเนาะ อ่านไพ่นะคะ โอ้โห ไม่ได้ดูให้คุณคนเดียวนะคะ ไพ่แต่ละใบมันมีงานแต่ละใบออกมานะคะ ตรงนี้เนาะ คุณก็ใช้วิจารณญาณนะคะ หมอไม่ได้ดูให้คุณคนเดียว คุณจะได้ไปทำสิบงานนะคะ เออ ถ้าคุณทำได้คุณก็รวยอะเนาะ อ่ะ สีไม้เท้าเนี่ยเขาเรียกว่าราชการรัฐวิสาหกิจ หรือบางคนทำงานกับครอบครัว นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ สี่ไม้เท้าคือความมั่นคง ได้เฉลิมฉลองในสิ่งที่คุณรอคอยอ่าไพ่ใบแรกออกมาก็เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ ขึ้นมาละมีโชค และมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้คุณนะคะ ตรงนี้นะ การเงินการทองมั่นคงหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไพ่ตรงนี้นะคะ ได้ของขวัญของฝากนะคะ อืมหกไม้เท้าเป็นการเดินหน้าสู่ชัยชนะของคุณ คุณทำอะไรที่ผ่านมาคุณเรียนรู้ประสบการณ์จะทำให้เราพัฒนาตัวเอง สิบถ้วยนะคะ นั่นแหละอาจจะได้รวมตัวกับครอบครัว บางคนสิบเหรียญเงินทองมั่นคง ท่านไหนที่อยากมีบ้าน คอนโด นะคะ ได้มรดกทรัพย์สินที่ดินหรือคุณอยากได้มีบ้านมีรถ มีที่ดินคุณมีโอกาสนะคะ เก็บเงินได้นะคะ เอาง่ายๆเลย มีเงินนะคะ ก็ซื้อได้ มีรถได้เดินทางไกล มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน อ่านะคะ ใครรอคนเก่านะคะ คนเก่าบางคนนะที่ไปมีปัญหาวนกลับมาได้ด้วย ความอุดมสมบูรณ์ The Empress สองไม้เท้าอาจจะมองงานที่หนึ่ง คุณอาจจะอยากมองงานที่สอง หรือบางคนมองการไกลอยากไปเรียนเสริมเพิ่มเติมที่ต่างประเทศหรืองานต่างชาติได้ด้วยนะคะ หรือ มีงานสองอย่างนั่นแหละอ่านะคะ บางคนชอบศาสตร์หมอดูศาสตร์ผู้รู้ หรือบางคนเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆ คุณเป็นคนมีเซนส์นะ ถามว่าคุณเก่งไหม คุณต้องเก่ง ไม่ว่าคุณจะมีลูกน้องบริวารแค่ไหน คุณยังต้องทำ คุณยังต้องนำนะคะ ตรงนี้อยู่เลย เป็นเสาหลักครอบครัวนะคะ อันนี้หมอพูดอย่างนี้เลยนะ นะคะ แต่ว่า หมอบอกเลยว่าช่วงนี้ดี นะคะ เป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่หมออยากบอกคือ เอ่อ อาจจะมีคนทำให้เราหงุดหงิด หรือถ้าไม่ก็คือตัวเรานะคะ ตรงนี้หรือไม่ก็มีงานเลขเร่งรีบนะคะ ถ้าดีหน่อยนะ คนนู้นจะเอาไอ้นี่จะเอาก็ก็ดีแล้วค่ะ รวยอะเนาะค่ะ มีงานเร่งรีบทำให้เราวิ่งอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นงานเซลล์นะคะ หมอบอกเลยว่าวิ่งอยู่ตลอดเวลาไม่ได้เงินนะเนาะนะคะ ตรงนี้ บางท่านอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่อ่าเดเชลอดหมอไม่รู้นะ บางคนจะเดินทางต่างประเทศไหม หรือ เดินทางไกล นะคะ ตรงนี้ข่าวดีจากแดนไกล มีเงินมีทองได้รถนะคะ อ่า ทีนี้หมอขอดูเลขมงคลให้เขาคนมังกรบ้าง ลัคนามังกรนะคะ จะเป็นเช่นไร ใบแรกสี่นะคะ สี่มาก่อน เด็กถือเหรียญ The Tower นะคะ เอ่อ นะคะ โอเค หมอมินแนะนำนะคะ ถ้าท่านไหนที่เดินทางบ่อย ไม่ว่าเดินทางนะเดินทางทางเรือทางรถ นะคะลองบูชานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเลื่อมใสหรือไม่ก็หลวงปู่ทวดดูนะคะหรืออย่างดีบางคนก็อาจจะเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะคะตรงนี้หมอแนะนำการเดินทางนิดนึงนะคะ นะคะด้วยความระมัดระวังเนาะช่วงนี้นะคะ แต่ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นะคะไม่ต้องห่วงเนาะนะคะตรงนี้ ถ้าหมอเห็นมีเลขสี่ออกมาใบเดียวนะคะคุณชอบสี่กับอะไรล่ะ ตรงนี้นะ อ่านะคะขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำดีกว่า The Empress นะคะ โอ้ได้เงินก้อนใหญ่ถ้าท่านไหนที่รอการเงินนะคะตรงนี้เนาะนะคะ หมอมินว่าคุณจะได้เงินนะคะ รอกู้แบงก์กู้อะไรก็ตามนะมีโอกาสผ่านเซ็นสัญญา นะคะเงินตกเบิกสามเหรียญการค้าการขาย ประสบความสำเร็จช่วงนี้ไม่ต้องพูดเยอะมังกรส่วนความรักบางคนอยากวนกลับมามันขึ้นอยู่คุณส่วนท่านไหนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือกำลัง นะคะโสดมีโอกาสได้พบคนรู้ใจเรียนรู้และศึกษาหมอมินว่ามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์แต่ถ้าท่านไหนที่กำลังคบอยู่พัฒนามาก มีคนเก่ากลับมามันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคุณไม่ได้รับทุกคนที่จะเข้ามายิ่งคนเก่านะคุณมีเหตุผลของคุณแล้วว่าเอ๊ะเข้ามาแล้วดีไหมใช่ไหมเติมเต็มไหมรักและเท่าเทียมกันไหมนะคะตรงนี้ ขอบคุณมากค่ะมังกรอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะแต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าจอก็มีนะคะใต้คลิปก็มีแอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้สวัสดีค่ะ